ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ในการเตรียมแผนการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ต หนึ่งพัน ซีซี รุ่นใหม่ นั่นก็คือ เอส หนึ่งพัน อาร์ ปี สองพันสิบเก้า มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาอย่างมากมายครับว่าภาพในคลิปที่แล้วเป็นภาพรถตัวจริงใช่หรือไม่ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นภาพตัวจริงเสียงจริงที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู ได้มีการจดสิทธิบัตรในประเทศจีนและในยุโรป เพราะฉะนั้นภาพสีดำที่เห็นนั้นเป็นภาพตัวจริง แต่ว่าครั้งนี้เป็นการ render ของจูลักเซนดี้ดีไซน์โดยนำภาพรถสีดำนะครับมาใส่สีสันลายกราฟิกเข้าไปใหม่ในแบบ tri-colour สีเฉพาะของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นั่นเองครับ สังเกตดูจะเห็นนะครับว่ารูปโฉมดีไซน์ โครงสร้างตัวถัง สวิงอาร์ม โช้คอัพหน้าหลัง ท่อไอเสีย ทุกอย่างก็เป็นการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่หมดทั้งคัน จุดเด่นที่ก็เป็นมาของเจ้า เอส หนึ่งพัน อาร์ ก็คือไฟหน้าแบบอสมมาตรที่ไม่เหมือนกัน แต่ครั้งนี้ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์คู่ที่เหมือนกัน แตกต่างกันเพียงแค่ fairing ด้านข้าง ซ้ายขวาที่ไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง มิติตัวรถนั้นจะมีความแคบ ปราดเปรียวและเพรียวบางมากยิ่งขึ้น หลายคนบ่นด้วยความเสียดายครับว่าชุดไฟหน้านั้นน่าจะคงเอกลักษณ์เหมือนเดิมไว้ก็คือไฟที่ไม่เหมือนกัน แต่ว่ามาคราวนี้ทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไป นอกจากดีไซน์ที่มีการเปลี่ยนใหม่หมดทั้งคันแล้ว ตัวถังหรือว่าเฟรมนั้นก็มีการเปลี่ยนใหม่เช่นกัน สังเกตดูจะเห็นนะครับว่าเฟรมนั้นมีลักษณะของการหักงอเล็กน้อย ของเดิมนั้น main frame จะเป็นแท่งตรงที่มีความสวยงาม ตัวใหม่นี้นะครับจะมี subframe ที่แยกออกมาชัดเจนมากเป็นท่ออลูมิเนียมทรงกลม สานไขว้ไปมาแบบ truss frame บี เอ็ม ดับเบิลยู ได้มีการประกาศอย่างมั่นใจเมื่อหลายเดือนก่อนครับว่า ปีหน้าจะลงแข่งขันในรายการ World Superbike สองพันสิบเก้า ด้วยเครื่องยนต์ตัวใหม่ เพราะฉะนั้นบล็อกนี้เป็นบล็อกใหม่ล่าสุด มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามเข้ามาว่ามันจะมีกี่แรงม้า ของเดิมนั้นนะครับมี หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย รอบต่อนาที รุ่นใหม่นี้นะครับประมาณการว่าจะมีสูงถึง สองร้อยสี่ ถึง สองร้อยแปด แรงม้า เพื่อปะทะกันกับ Ducati Panigale วี โฟร์ หนึ่งพัน ซีซี ที่จะมีการเปิดตัวออกมาในเร็วๆนี้เช่นกัน จุดที่หลายคนไม่ชอบเป็นอย่างมากก็คือเรื่องของท่อไอเสียที่มีขนาดใหญ่เกินไปเถอะทะ ขณะเดียวกันนั้น fairing ด้านท้องก็มีการเปิดกว้างมากเกินไป ถ้ามีการเปลี่ยนทรงท่อใหม่เป็นแบบ full system เป็นท่อใหม่ทั้งใบ จะเห็นว่าท้องล่างนั้นอาจจะดูโล่งเกินไปนั่นเอง สาเหตุสำคัญที่มีการเปิดท้องล่างนะครับให้โล่งมากขึ้นก็เป็นเพราะว่าท่อไอเสียแบบใหม่นี้ติดตั้ง Catalytic Converter ชุดใหม่ ซึ่งจะมีความร้อนสะสมที่สูงมากระหว่าง สี่ร้อยถึงหกร้อย องศาเซลเซียส เพราะฉะนั้นถ้า fairing คลุมไว้เนี่ยจะมีปัญหาเกิดขึ้นกับตัว fairing นั่นเอง ด้วยเหตุจำเป็นดังนั้นนะครับจึงต้องมีการออกแบบท้องล่างที่โล่งกว่าปกติที่มันผ่านมา จุดหนึ่งที่หลายคนชื่นชอบเป็นอย่างมากก็คือการยกบั้นท้ายให้สูงโด่งมากขึ้นกว่าเดิม ส่วนสวิงอาร์มหลังนั้นนะครับก็เป็นการปรับจากปีกนกหงายขึ้นด้านบนลงมาเป็นสามเหลี่ยมลงด้านล่าง เราดูตัวจริงอีกครั้งหนึ่งในการเปิดตัววันที่ สอง ตุลาคมที่จะมาถึง ว่าจะมีความสวยงามกับสีสันภายนอกเพียงใด ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ